ห้าวันเกิดที่ช่วงเวลานี้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษาเป็นต้นไปมีโอกาสเหลือเกินว่าดวงเสน่ห์จะรุนแรงเร่าร้อนนะมีโอกาสที่จะรับทรัพย์ร่ำรวยและมีโอกาสสมหวังในความรักเออ ได้แก่คนที่เกิดในวันอาทิตย์ อังคารพุธ ศุกร์และเสาร์ค่ะ ห้าวันเกิดนี้นะต้องบอกเลยนะคะว่ามีโอกาสเหลือเกินว่าช่วงเวลานี้ดวงเสน่ห์แรงเสน่ห์ฮอตจะมีคนมารุมล้อมรุมรักรุมตอมนะแล้วก็มีเสน่ห์เร่าร้อนรันจวนใจทำให้ในเรื่องของความรักมีโอกาสสมหวังในความรักมีโอกาสพบรักมีโอกาสได้เจอคนรักที่ส่งเสริมสนับสนุนชีวิตได้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะแล้วรวมไปถึงในเรื่องของการงานหรือธุรกิจด้วยช่วงนี้เสน่ห์ดีมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมทำให้ใครเห็นก็รักใคร่เอ็นดูอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือส่งเสริมนะในเรื่องของการงานและธุรกิจให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารุ่งโรจน์และก็ปังปุริเย่มากๆนะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองทำให้มีโอกาสร่ำรวยรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ในช่วงเวลานี้ค่ะเออ ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนก็คือ ยี่สิบเจ็ด เมษายนจะมีดวงดาวย้ายก็คือดาวศุกร์ย้าย ยี่สิบเจ็ด เมษายนเวลา หกนาฬิกาสิบแปดนาทีจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนั่นเองนะกินระยะเวลาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนพฤษภาคมเลยนะเพราะนั้นช่วงเวลานี้ช่วงยาว กอบโกยนะเอาเสน่ห์ของตัวเองเข้าไปใช้นะจะมีโอกาสพบรักสมหวังในความรักเห็นไหมมีความรักดีๆมีคนหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเหลือเกินทำให้ความรักก็สมหวังการงานการเงินธุรกิจก็มีโอกาสรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และร่ำรวยมากๆค่ะเออ
รักแม่ครับ
ใครรับคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ